สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA FORTUNER ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2013 ครับผม เครื่อง 3,000 ดีเซลครับ เกียร์ออโต้ครับผม เป็นรุ่นท็อปสุดเลยครับ รุ่น V ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้า เป็นหน้าแชมป์นะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ กระจังหน้าโครเมียมเงางามครับผม สีสันสวยงามทุกชิ้นครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม ใหม่มากครับคันนี้ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 D4D ครับ เครื่อง VN Turbo นะครับผม ประหยัดน้ำมันมากครับ มีระบบกล้องถอยหลังด้วยนะครับผม เป็นรถที่สวยงามมากเลยนะครับคันนี้ รถมือเดียวออกห้างครับผม มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับผม ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า full option เลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับผม เป็นเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าครับผม ระบบนะครับผม พวงมาลัย multifunction ครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม cruise control ครับผม navigator ครับ แอร์ดิจิตอลครับผม เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับ คุณลูกค้า กว้างมากเลยครับผม เดิมๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นแอร์ราวหลังคานะครับผม เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนครับ ขอย้ำเลยนะครับ เย็นฉ่ำทั่วถึงเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับผม ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับ เดิมๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับผม ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า น่าใช้มากเลยครับคันนี้ เครื่อง 3,000 ดีเซลครับ ประหยัดน้ำมันมากครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลครับ ทางเรายินดีเลยครับผม หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม